ก่อนที่จะมาทำเลยคือรู้สึกไม่ชอบตอนแต่งตัวแล้วรู้สึกว่ามันตันแล้วก็แบบหาเหตุผลไม่ได้ทำไมเพราะว่ามันดูคอสั้นแล้วมันตันอ๋อแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมาดูรูปจริงๆคือนมเราเหมือนอยู่สูงเกินไปการทำหน้าอกเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะเป็นศาสตร์แล้วก็ศิลป์
ศิลปะ
ต้องมีทั้งเทคนิคแล้วก็มีศิลปะของความงามด้วยค่ะ
ในการใช่
ไม่ใช่ว่าโปะเข้าไปถูกต้องเทคนิคแต่มันไม่มีความงามในตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะสำหรับเราสองใช่ของเราเป็น
เพราะเราสองคนเจอมาแล้ว
artist ด้วยเรารู้สึกว่ามันคือศาสตร์และศิลป์จริงๆ
จริงๆความสวยงามแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบสไตล์ทรงสูงทรงใหญ่มากหรืออะไรเงี้ยแต่เราชอบสไตล์ที่เนี่ยค่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ทุกคนที่ทำออกมามันเป็นธรรมชาติจริงๆมันคล้อยสวย aesthetic หรือความงามที่คุณหมอมองเขาจะมองตรงกับเราจริงๆเราว่าแพทย์สำคัญมากความ professional แล้วก็ที่บอกว่าเป็นศัลยแพทย์โดยตรงเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจขึ้นประมาณ 200%
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
วันนี้เรากลับมาพบกับเรียลรีวิวที่
อืม
Dreamclinic อีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้เนาะเรามากันแบบแพ็คคู่เลยใช่ไหมคุณหมอ
แพ็คคู่แก้หน้าอกนะแก้หน้าอกอ่าฮะ
ค่ะ อืม ใช่เดี๋ยวเราก็
ทำไปแล้วทำไมนมแข็งทำไมนมยังทรงไม่ดียังสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะ
ฮะ ฮะ
up size ยังไงถึงจะดีอย่างเงี้ยนะครับ
เอกนะคะแล้วก็อันนี้เอา
เอาค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะเราสองคนก็จริงๆแล้วเป็นพี่น้องฝาแฝดกันแล้วเป็นนักออกแบบท่าเต้นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีธุรกิจส่วนตัวชื่อว่า
อืม
ค่ะ
บริษัท Passion Fruit NA ก็คือทำเกี่ยวกับการออกแบบท่าเต้นหรือว่าเกี่ยวกับในวงการเต้นศิลปิน MV ค่ะ
ค่ะแล้วก็ครีเอทีฟต่างๆค่ะ
ใครที่ติดตามต้องเคยเห็นแน่นอนไม่ว่าจะผ่านคอนเสิร์ต MV ต่างๆกับศิลปินนะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเลยแต่ว่าในเรื่องประเด็นวันนี้ที่เราอยากเจาะลึกคือเรื่องการแก้หน้าอกเออ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเราอาจจะไม่รู้ว่าการแก้หน้าอกเนี่ยมันมีแบบหลายวิธีมากหรือการเสริมหน้าอกจากตอนแรกที่มันผิดพลาดเนี่ยคือมันเกิดยังไงช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ย้อนจากอันนี้ไป5ปีแล้วก็เป็นคนที่เราสองคนหาข้อมูลอาจจะหาไม่ดีพออะไรเงี้ยค่ะอาจจะ worry เกี่ยวกับเรื่องราคาไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
อืม
พอเห็นราคามันมีโปรโมชั่นและโดยเฉพาะที่ทำสองคนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
อ๋อเป็นราคาโปร
ใช่เป็นโปรโมชั่นใช่ไม่
ทำแพ็คคู่ อ๋อ
คือราคาถูกอะค่ะ
แบบแนะนำแล้วก็ได้ราคาแนะนำด้วย
ใช่แล้วก็โอ้ได้แบบใส่ซิลิโคนของ Mentor ด้วยก็ถือว่าน่าจะโอเคแต่
อืม
พอไปถึงอาจจะไม่ขอเปิดเผยชื่อนะพอไปถึงจริงเราก็ไม่ค่อยเห็นมีเคสเท่าไหร่เลยคลินิกก็เงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็โดยเฉพาะที่ตอนที่เราวัดก่อนที่จะผ่าตัดคือวัดเร็วมากคือเฮ้ยเสร็จแล้วเหรออะไรเงี้ยคืออันนี้
คือว่าเร็วมาก
อืม
งงจริงๆก็เลยแบบโอเคมันเป็นครั้งแรกทุกอย่างที่เป็นครั้งแรกเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงไงคะก็เลยแบบโอเคมันก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละมั้งอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วพอทำมา แรกๆเลยคือแบบมันต่างอะ ตอนที่ทำครั้งหลังมาเลยค่ะเพราะนมมันบวมแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนฟองน้ำเลยค่ะตอนนั้นที่บวมเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็งงว่าก็คงไม่เป็นไรมั้งเพราะทุกอย่างมันเป็นครั้งแรกอะค่ะ
ทำ
อืม
ก็เลยแต่พอ
อะไรนะทำแบบใต้รักแร้
ใต้ราวนมค่ะ
ใต้ราวนมอ่
อืม
ใช่
า
แล้วก็พอทำไปเรื่อยๆก็ทรงไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่จริงๆพออยู่มันก็ชินแต่ว่าพอมันเริ่มมีแบบเฮ้ยมันมีแบบ ergonomic แล้วมันมีแบบที่ที่ทำแล้วแบบมันสวยจริงๆแล้วเราก็เริ่มแบบอยากเปลี่ยนนะเพราะมันทรงไม่ถูกใจแล้วก็มันเริ่มมีผังผืดทำมาประมาณ6ปี5ปี
อืม
อ่า
6ปีค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหลักของเอ
อ่า
ของเอาที่รู้สึกเลยที่ก่อนที่จะมาทำเลยคือรู้สึกไม่ชอบตอนแต่งตัวแล้วรู้สึกว่ามันตันแล้วก็แบบหาเหตุผลไม่ได้ทำไมเพราะว่ามันดูคอสั้นแล้วมันตันอ๋อแล้วเราก็รู้สึกว่าพอมาดูรูปจริงๆคือนมเราเหมือนอยู่สูงเกินไปแต่จริงๆก่อนมาปรึกษาไม่รู้เลยนะคะไม่รู้จักคำว่านมจุกอะไรอย่างงี้คือไม่รู้อะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าปัญหาของเรามันมีเยอะขนาดนี้แล้วหลังมาปรึกษาว่าว้าย
อืม
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็กลับไปบอกเอกแบบตื่นเต้นมากว่าเฮ้ยมันคือมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือมันต้อง
เยอะไปหมด
ค่ะ
แก้อะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าอ๋อถ้าเราไม่เข้ามาเราไม่รู้เลยว่านมเราอยู่ผิดตำแหน่ง
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
า
แต่บางคนจะคิดว่าเฮ้ยเนินมันสวยมันสวยก็คือเวลาใส่เสื้อผ้ามันไม่ต้องโกยคือแต่ก่อนใส่เสื้อผ้าก็คือวางเหมือนวางแปะเสื้อในลงไปอะค่ะมันไม่ได้มี
ใส่เสื้อใน
volume หรือไม่ได้มี texture เลยมันคือเหมือนแปะอยู่บนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ไม่เข้าใจว่ามันอาจจะทำง่ายกว่าหรือเปล่าดูชิดง่ายกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีความรู้แต่พอมาปรึกษาที่นี่รู้ว่าปัญหาของเรามันมีและต้องแก้ไข
ใช่ถูกแล้วล่ะครับก็คือปัญหานมแข็งเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นจากพังผืดจากการผ่าตัดที่มันอาจจะไม่ได้ป้องกันพังผืดดีพอแต่อีกอันหนึ่งก็คือจากการทำแบบใต้กล้ามเนื้อแบบที่บางครั้งมันไม่ใช่ dual plane จริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันเราก็ไม่มีการยืดเนื้อไม่มีการยืดกล้ามเนื้อใดๆทั้งนั้น นะครับก็เลยมันจะทำให้นมสูงเพราะฉะนั้นก็บอกอีกครั้งว่า ซิลิโคนถึงแม้ว่าจะเป็น Mentor หรือ Motiva นะครับมันไม่ได้รับประกันเลยนะครับว่าคุณทำแล้วนมมันจะนิ่มไม่ได้รับประกันเลยว่าทำแล้วนมมันจะสวยใครที่บอกที่ดูโฆษณากันอะแล้วก็ดูแบบแต่โปรโมชั่นว่าที่ไหน ซิลิโคนแล้วราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้ดูเลยว่าหมอใช้เทคนิคอะไรผลงานเขาเป็นยังไงเคสหลุดเคสเสียอะไรเขามียังไงเงี้ยนะครับถ้าดูน้อยอะบางทีมันก็จะเกิดปัญหาว่า เหมือนมีซิลิโคนเหมือนแค่มีก้อนอะไรอะใส่ลงไปในหน้าอก
อืม
จริงๆแล้วคนแค่มีก้อนอะไรใส่ไปหน้าอกนะจริงๆแล้วแค่ใส่บราเนี่ยตอนใส่บรามันดูสวยไปหมดแหละมันดูสวยดูมีเนินดูดีกว่าเดิมแน่ๆแต่คุณต้องการแค่นั้นหรือเปล่าต้องการแค่เหมือนมีก้อนอะไรบนหน้าอกถอดขึ้นมา อ่ะก้อนเนินอยู่ข้างบนล้นขึ้นมาหรือว่าเป็นก้อนแข็งๆหรือทรงเนี่ยไม่อยู่มันอยู่สูงหรือต่ำเกินไปหัวนมมันก็ชี้ผิดทิศผิดทางไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มันดีกว่านั้นน่ะดีกว่าแค่มีก้อนอะไรอยู่บนหน้าอกเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ก็คือต้องเลือกหมอที่มีประสบการณ์เป็นศัลยแพทย์ที่เฉพาะทางอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คือเลือกใช้ซิลิโคนให้ถูกเลือกเทคนิคการทำให้ดีอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่เกิดปัญหาซิลิโคนจะได้แบบอยู่กับเรานานๆคืออาจจะจ่ายแพงหน่อยแต่ว่าถ้าทำแล้วทำทั้งทีก็ทำให้มันดีไปเลยหมอว่าอย่างนั้นจะดีกว่าเนาะ ก็เลยตอนก็ที่มาเจอที่คุณเอกเขาเนามาเจอจะเจอปัญหาใกล้เคียงกันก็คือเนินนมมาสูงซิลิโคนอะวางผิดตำแหน่ง
อืม อืม ค่ะ
สองก็คือเทคนิคการทำที่ไม่ดีพอนะครับซิลิโคนอ่ะมันจะเหมือนอยู่ใต้กล้ามเนื้อ 100%
อ่า อืมอืมอืม
ใต้กล้ามเนื้อแบบที่ไม่ใช่ dual plane อย่างเงี้ยนะครับ
จากตอนแรกที่อายุการใช้งานน่าจะได้นานกว่านี้เพราะว่าก็ดูว่า
เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นการเกิดพังผืดขึ้นมาเพราะว่าตัวกล้ามเนื้อมัน
อืม อืม ค่ะ
รัดตัวนะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องแก้โดยการปลดตัวพังผืดล้อพังผืดแล้วก็ร่วมกับว่า
อืม ค่ะ
อยากไซส์ที่ใหญ่ขึ้นด้วยใช่
อยากได้ไซส์ใหญ่ขึ้นด้วย
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
เหมือนตอนนั้นที่ไปวัดเขาก็แบบไม่ได้ให้ลองอะไรมาก
ไม่ได้มีการ plan ล่วงหน้า
ใช่ไม่มี plan เลยเหมือนเดาๆแบบไม่มี
เหมือนเดาตัวเลข
plan จริงๆนะคะ
เออ
ก็โอเค 300 เออ
ไม่ได้ใหญ่มากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใหญ่มากธรรมชาติ300
ตามรอ
ไม่ลองเลยเหรออะไรเงี้ยคือแบบคือเหมือนกะกะอะไรเงี้ยเราจริงๆอย่างที่บอกคือเราไม่รู้จริงๆแต่
อ่า
มาที่นี่คือประสบการณ์มันแตกต่างจริงๆค่ะ
คือเราเหมือนมีการได้
ใช่
plan ก่อนคุยก่อนในการแก้
ค่ะ
สองสำหรับแต่ละสองคนให้แชร์แล้วกันว่าวันที่มาปรึกษาครั้งแรกเลยอะที่มาแบบคุยกันว่าแบบเฮ้ยอยากแก้อะไรเงี้ยเราใช้เวลาในการคุยนานวัดนานไหม
อ่ะ
ของเอาที่จริงชอบที่มันได้ข้อมูลจริงๆคือแบบว่าตรงๆเลยว่าคุณต้องทำอย่างเงี้ยต้องทำอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นมันก็ไม่แก้ปัญหาที่คุณต้องการอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับได้ลองไซส์ที่จริงเหมือนเอา volume ของหน้าอกใส่เข้าไปจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
คือมีการ test ก่อน
มีการ test มีการลองใส่กับชั้นในใส่เสื้อทับให้ดูว่าเราชอบแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ของเอกนี่ง่ายมากเลยเพราะว่าจริงๆเอาจะมีประสบการณ์ก่อนเพราะเอกเนี่ย
อ่า
มาถึงแล้วเชื่อหมดเลยก็คือเชื่อคือรู้สึกว่าเชื่อ
อ่า
เราเห็นเห็นไหม
หมอคนนี้เห็นรีวิวด้วยเห็
แล้วก็เห็นเอาทำมาก่อนนะ
น result เห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยก็คือหมอพูดอะไรเราก็โอเคมันฟังดู make sense เราโอเคหมดเลยแล้วคืออธิบายละเอียดใช้เวลานานวัดแล้วแล้วก็บอกว่าอ่ะไหนกลับมาวัดอีกสิคือ มันดู take care จริงๆค่ะอันนี้คือชอบจริงๆ
อืม
อ่า
อ่าแล้วจริงๆจำเป็นไหมเพราะว่าเห็นบอกว่าแก้เป็นซิลิโคน ergonomic อืมเขาจะแก้เป็น Mentor เหมือนเดิมได้ไหมหรือเป็นแบบรุ่น
จริงๆแก้ Mentor ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่เนาะก็ทำ Motiva เนี่ยมันก็เป็นซิลิโคนที่ป้องกันพังผืด
อืม
แล้วก็ซิลิโคนรุ่น Ergonomic เนี่ยมันก็จะทำให้เหมือนความนิ่มอะเยอะที่สุด
อ่า
มากกว่าทุกรุ่นไม่ใช่ซิลิโคนไม่ใช่แค่ว่านิ่มแล้วก็จับมันก็นิ่มจริงๆมันต้องดูที่ คุณสมบัติในการในระดับเซลล์ของมันอะในการป้องกันพังผืดซึ่งตาหรือมือมันไม่สามารถบอกได้มันต้องดูที่งานวิจัย
อืม
ซึ่งหมอก็ดูไปแล้วว่างานวิจัยคือ ergonomic เนี่ยตอนนี้คือลดการเกิดพังผืดมากที่สุดก็แปลว่าอะไรแปลว่ามันนิ่มที่สุด
อืม
แปลว่ามันอยู่ได้นานที่สุดเพราะว่าพังผืดมันเป็นตัวทำให้ซิลิโคนมันหมดอายุ
ค่ะ อ
นะครับก็เลย
ืม
เลือก ergonomic แต่ว่าที่สำคัญสำคัญสำคัญกว่า ergonomic ก็คือต้องเลือกเทคนิคให้ดีอ่ะ
อืม
ก็คือการทำกึ่งเหนือกึ่งใต้กล้ามเนื้อเนาะเพราะว่าทำใต้กล้ามเนื้อสำหรับคนอกไก่
อืม
อกไก่คือกระดูกหน้าอกที่นูนนะตรงกลางเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับ
อืม
คนประมาณ 30-40% เลยนะค่อนข้างเยอะเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้นมห่างออกจากกัน
ค่ะ อ่าฮะ
มีเยอะมากๆลองไปดูในเน็ตว่าเวลาเขาถอดบราออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่านมมันจะห่างแยกออกจากกันแบบเป็น
อืม
3-4 เซนเลยอ่ะเพราะว่าอันนี้คือการทำใต้กล้ามเนื้อ หลายๆที่เขาอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสตรงนี้ไม่ได้แบบให้ความสนใจบอกว่าใต้กล้ามเนื้อยังไงก็ธรรมชาติจริงๆแล้วเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องทำใต้กล้ามเนื้อหมด
คือเหมือนแล้ว
100% เพราะว่าการทำ
อืม
Motiva เนี่ยเขาก็วิจัยมาแล้วว่าทำเหนือกล้ามเนื้อได้อะมันก็ธรรมชาติได้นะครับแล้วก็ปลอดภัยจากพังผืดแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่เทคนิคเก่าๆอ่ะที่บางคนเขาจะฝังหัวเนาะบอกว่าใต้ทำเหนือกล้ามเนื้อไม่ดีทำเหนือกล้ามเนื้อแล้วเป็นพังผืด
อืม
ทำแล้วหย่อนง่ายทำแล้วอยู่ซิลิโคนอยู่ไม่นานอันนี้เป็นความเชื่อเก่าๆแล้วล่ะครับแต่ว่าการทำเหนือกล้ามเนื้อก็ต้องมีเทคนิคที่ดีพอเนาะก็อาจจะมี muscle flap การทำเป็น subfascial หรือเป็นมันจะมีเทคนิคใหม่ๆซึ่งไม่ใช่การทำเหนือกล้ามเนื้อเดิมๆธรรมดาธรรมดา รวมถึงอันนี้งานแก้ด้วยครับเพราะฉะนั้นการที่เลาะพังผืดออกให้หมดเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยเพราะหลายๆที่บอกว่าแค่เปลี่ยนซิลิโคน
เออ
มันไม่เพียงพอ
อืม
ถ้าเราไม่เอาพังผืดของเก่าออกเนี่ยมันแป๊บเดียวใส่ไปแค่6เดือนเท่านั้นนะกลับมารัดใหม่รัดตัวกับ
คือต่อให้ทำ Motiva ก็มีโอกาสที่จะเป็นพังผืด
เสีย ใช่ พังผืดหรือว่านมแข็งเนาะส่วนเรื่องของใต้กล้ามเนื้อก็บอกไปแล้วว่าอันนี้อาจจะต้องเหนือกึ่งเหนือกึ่งใต้หรือเป็น
อืมอืม
เหนือกล้ามเนื้อเทคนิคใหม่หรือ
อืม
ถ้ายังคนเนื้อบางอยู่อาจจะต้องเติมไขมันเป็นไฮบริดพร้อมกันด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องแผลผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะบอกชัดเจนแหละว่ามันจะลอยขึ้นมานิดนึงมันคงไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยก็จะบอกให้หมดว่า
อืม อืม
แผลเราจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ตรงร่องเราจะเป็นยังไงชิดขึ้นห่างขึ้นหรือว่าเนินจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่วัดน่ะหมอก็ไม่ใช่แค่ว่าบอกซีซีอย่างเดียวแต่เขาจะบอกด้วยว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเนินมันจะเป็นยังไงตรงด้านข้างมันจะเป็นยังไงร่องอกเราจะเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้น
อืม อืม
แล้วก็ผิวความจับแล้วมันจะเป็นคลื่นหรือเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็จะบอกทำนายล่วงหน้าและที่สำคัญก็คือว่า ไม่ใช่แค่ให้แบบวัดซีซีอยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้มันต้องวัดให้ละเอียดวัดให้พอดีอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
ต้องลองด้วยตัวเอง
อืม
เพราะว่าหลายๆคนถ้าเชื่อหมอบอกหมอบอกว่าใช้เราใช้300ดีที่สุด400ดีที่สุดเนี่ยแต่มันบางครั้งเนี่ยมันไม่ตรงกับไลฟ์สไตล์เราก็เจอเยอะ
อ่า
เนาะเพราะว่าบางทีถ้าเดิมมีเนื้ออยู่แล้วเนี่ยใส่เข้าไปปรากฏใหญ่เกินไปก็มีนะบางคนหรือมันไม่เพียงพอก็มีเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ควรจะได้ลองต้องมีตัวลองนะครับลองด้วยตัวเองหน้ากระจกถ้ากล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกเนี่ยเรามีปัญหาเนี่ยก็อาจจะต้องมีการ ใช้โปรแกรมมาวัดนะเป็น3มิติ 3D เพราะเราก็วัดเป็นแบบ3มิติเพราะมันจะถึงให้ผลที่มันเป๊ะเป๊ะเหมือนตรงตามใจที่เราต้องการ
อืม
ได้ดีที่สุดได้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
คือถามนิดนึงสำหรับคุณเอคุณอารู้สึกว่าไซส์ที่มัน up อย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างหลังจากที่ทำเพราะตอนนี้ก็น่าจะหลายเดือนกันแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ของเอชอบไซส์ใหม่มากกว่ามากเพราะว่าอันเก่าเมื่อกี้ก็ confirm แล้วมันห่างมากจริงๆห่างแล้วมันไม่มี volume อะค่ะมันดูแข็งจริงๆค่ะเวลาโกยมันโกยไม่เข้าหมายถึงว่ามันปึ๊บแล้วมันก็ออกอึ๊บแล้วก็ออกสงสัยคือแล้วเราเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากเป็นนักกีฬาด้วยเต้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนพอมันยิ่งออกมันก็เหมือนแบบมันยิ่งแรป
ไม่มาใช่ อ่า ค่ะ ยิ่งอ่า
กล้ามเนื้อ
หรือ texture มันก็จะไม่สวยอะค่ะคืออันนี้เรารู้เลยจริงๆ
ไซส์ที่มัน up อย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
รู้สึกชอบเพราะว่ามันเซ็กซี่ขึ้นมันดูเป็นผู้หญิงจริงๆแล้วดูมี texture อันนี้ที่มี volume อันนี้ที่เรารู้สึกคล่องตัวไหมก็ปกตินะคะรู้สึกว่าทุกอย่างปกติเหมือนใส่300 ตอนเต้นตอนอะไร
มันเหมือนกลืนกับตัวเราแล้ว
ใช่ใช่มันคือ
ถึงแม้มันจะใหญ่ขึ้นนะแต่มันก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเดิมเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มันเล็ก
อืม อ่า
แล้วแต่มันแข็งอ่ะแล้วมันก็สูงด้วยแล้วมันก็ผิดรูปไปหมดเลย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือ ทำนมไม่ใช่แค่มีก้อนอยู่ในหน้าอกอ่ะอีกทีหนึ่งก็คือมันต้องมีความนิ่มด้วยตำแหน่งมันต้องถูกต้องด้วยอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้มันจะใหญ่ขึ้นอ่ะ
อืม ค่ะ
มันก็ยังดูดีได้ดูกลืนกับเป็นเนื้อเราได้นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของเราจะแบบเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่ามันมีความเคลื่อนไหว
เออ
<laughs> ปกติชีวิตไม่เคยมีความเคลื่อนไหวเวลาเราวิ่งหรือว่าเราเต้นนะมันจะแบบหลอกแต่นี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า
เออค่ะ ล็อกเออ เออเป็นนมละ
เฮ้ยรู้สึกมันแบบเคลื่อนตามธรรมชาติแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือความรู้สึกดีแล้วมันแบบว่าพอเราจับแล้วมันแบบมันสั่นแบบธรรมชาติอันนี้มันเป็นความรู้สึกลึกๆเลยนะคะที่เราบอกว่าเรามีของที่มันรู้สึกใกล้เคียงกับความเป็นธรรมชาติที่สุดซึ่งอันเนี้ยรู้สึกดีมากเวลาที่มันเคลื่อนไหวได้ค่ะ
เป็นหน้าอกเลย มันเออ ใกล้เคียงกับความธรรมชาติ
อ่า
ปกติก็คือไม่ว่ามูฟไปทางไหนก็จะอยู่ที่เดิม
มันก็จะติดเป็นก้อนเนาะ
ใช่
ใช่
ก็คือซิลิโคน ergonomic นั่นแหละสองก็คือเทคนิคที่มันเป็นการทำแบบเหนือกล้ามเนื้ออยู่บางส่วนเนี่ยมันจะทำให้นมมันไม่แข็งไม่เป็นก้อนขึ้นมานะครับก็มี2ปัจจัยนั่นแหละเรื่องเทคนิคการทำกับเรื่องซิลิโคนซึ่ง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้วนะครับหมอก็เลือกดีที่สุดก็เป็น
อืม
ergonomic แล้วก็เทคนิคการทำก็เลือกที่ดีที่สุดให้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะเพราะว่าจำได้ที่คุณหมอเคยพูดว่าถ้าทำใต้กล้ามเนื้อสำหรับคนที่ต้องใช้แรงเยอะๆออกกำลังกายหนักๆมันจะมักมีปัญหาอันนี้ก็คือเหมือน
มันจะดันซิลิโคนออกข้างๆบางคนเนี่ยดันตกลงไปใต้แผล มันจะยากสำหรับคนเป็นอกไก่อันนี้ปัญหาใหญ่ๆเขาคือเป็นอกไก่
ค่ะ
อกไก่กระดูกมันนูนนี่แหละปัญหาทำให้ใส่ใต้กล้ามเนื้อแล้วมันไม่สวยซึ่งคนอกไก่อย่างเงี้ยมีเยอะมีแล้วไม่รู้ตัว
ใช่ อืม
ซึ่งก็ไม่รู้นะคุณเอคุณเอาหมอบอกไหมคุณหมอคนไก่ไม่มีเคยใครเคยบอกหรอกว่าเป็น
เพิ่งรู้เหมือนกันเพิ่งรู้ไม่ ไม่รู้
ไม่มีใคร
อกไก่ว่ากระดูกนูนแต่จริงๆแล้วคือมันคือทำยากที่สุดเลยอะ
อืม
ทำแล้วทำให้สวยยาก
อืม
อันนี้ทำแล้วนมจะห่างง่ายถ้าเทคนิคมันไม่ดีพอแล้วก็จะแข็งด้วยแหละ
ก็ อย่างเนี้ยก็คือแบบเป็นเคสจริงๆแล้วที่มายืนยันว่าแบบบางคนแบบถ้าแบบโอ้โหยืนยันว่าจะเอาใต้กล้ามเนื้ออย่างเดียวอ่ะก็ต้องรับความเสี่ยงว่าหน้าอกอาจจะมีปัญหาด้วยอะไรด้วย
คงไม่น่าจะได้ถึงขนาดนี้แหละถ้าใต้กล้ามเนื้ออย่างเดียวนั่นนะครับ
อืม เราทำไปแล้วเนี่ยเรากลับไปพักฟื้นนานไหม
เราเต้นเรากลับไปเต้นกันเร็วมากเลยค่ะเร็วมากจริงๆแบกไอ้ถุง
แบกถุงอันนั้นอะ ใส่เดร
ปวดเดน
<laughs> ใส่เดรนก็ออกไปสอน
ซ่อนคิดว่าตัวเองอยู่เกาหลี
ใช่คือออกไปทำ
ใส่แบบเสื้อโค้ทเอาไป
5 วันก็ออกไปสอนสอนแต่ใช้ปากอย่างเดียวนะคะแต่ว่าพอเริ่มเต้นเราเริ่มเต้นประมาณ3
อืม
วีคก็เริ่มเต้นแล้วเร็วมากแต่อันนี้คืองานแก้ด้วยนะคะ
อืม
งานแก้แน่นอน
งานแก้ด้วย
แก้แล้ว
ว่าความ
เริ่ม
ก็
บอบช้ำมันจะเยอะกว่าเราเข้าใจ
เยอะกว่าแต่ว่า
up size ด้วย
อัพไซด์ด้วย
upside
up size ด้วย up จาก300ไปเป็นประมาณ400กว่า
ใช่ ใช่ถามว่าหายเร็วไหมสำหรับเราก็คือปกติเร็วมากๆเลย
นะครับ
ถ้าเทียบกับครั้งแรกอะ
เทียบกับครั้งแรก
ครั้งแรกคือโอ้โหบวมเขียวแบบเขียวแบบไม่น่าเชื่อทุกคนจะตกใจมากถ้าเห็นภาพอะมันเขียวมากจริงๆแล้วก็โอ้ย
คุณอาว่าเขียวเยอะเลยค่ะ
recovery ช้ามากเลยเนอะแต่ครั้งนี้กลับไปไม่รู้สึกว่าเจ็บอะไรเลยแปลกมากแปลกมากจริงๆทางที่เป็นเคส
อืม
เคสแกเหมือนกันเลยค่ะสองคน
แก้
ค่ะก็จริงๆก็คุณหมอก็แบบใช้เป็นเทคนิคแบบส่องกล้องอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นสองกล้องแล้วก็เลาะพังผืดออกให้หมดแล้วก็การใส่สายระบายเนี่ยมันจะช่วยจริงๆช่วยลดการบวม
รอบที่แล้วมีสายระบายไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีใช่
มี
จริงๆพอความที่มันอยู่ข้างในมันก็ยิ่งทำให้เราปวดให้เราเจ็บ
อ๋อ
ยิ่งทำให้แบบ
แล้วเขาก็ไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อด้วยไงครับเขาก็ทำใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะปวดมากกว่าโดยถ้ายืดกล้ามเนื้อไม่ดีเนี่ยมันก็จะปวดตึงแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะก็คือ
อืม อืม
เขาเรียก breast animation ครับถ้าใช้แรงกล้ามเนื้อเยอะๆแล้วเป็นอกไก่เนี่ยเวลาแบบบีบใช้แรงกล้ามเนื้อนมมันก็เด้งไปเด้งมามันจะ
อื ม
เวลาแบบเกร็งนะก็เกร็งแขนเวลาเต้นอะไรเงี้ย
เกร็งแล้วมันจะรู้สึกแข็ง
อ่าฮะอ่าฮะ
มันจะแบบ เด้งขึ้นมาข้างบนอ่ะอันนี้มันจะดูไม่ธรรมชาติถ้าทำใต้กล้ามเนื้อแบบ100%เทคนิคไม่ดีนะ
อ๋ อ อืม อ๋อ
อืม
แต่ก็ตอนนี้เราปิดปัญหาแก้ตรงนั้นไปหมดแล้ว
ค่ะก็คือว่าหลังจากนี้ที่แก้ไปแล้วก็การใช้งานก็จะอยู่ได้ในระยะยาวมากขึ้นใช่ไหมคุณหมอ
เทคนิค อ๋อจะดีขึ้นแน่นอนอยู่ได้อีกนาน
มี plan อยากจะแบบดูแลทำอะไรที่ Dreamclinicth เพิ่มเติมไหม
ของ
เอามี plan จะฉีดไขมันจริงๆหมอบอกแล้วแหละว่าให้ฉีดไขมันร่วมไปด้วยแต่ตอนนั้นคิดว่า
เออ
<laughs> อ้ายไม่เอาดีกว่าแต่ตอนนี้อยากฉีดแล้ว
อื อืมคืออยากทำให้ติด
เพราะว่าคิดว่าในใช่คือว่าในอนาคตมันอาจจะแบบว่าถ้าเราออกกำลังกายมากกว่านี้หรือเราผอมลงอะไรเงี้ยมันอาจจะมีขอบเราป้องกันไว้ก่อนในขณะที่ร่างกายเรายังแข็งแรง ใช่เนี่ยชอบความ
อืม
perfect
อ๋อ
แต่ตอนนั้นก็แบบลังเลใช่ตัดสิน
ค่ะ ตัดสินใจ
ลังเลลังเล
ใจอยู่เสียใจรู้สึกเสียใจแม่ทำไปเลย
อืมอ่ะ อ๋อแล้วถ้าอย่างนั้นการที่สมมุติว่าทำกับคุณหมอไปแล้วอย่างเงี้ยแปลว่ากลับมาฉีดไขมันเพิ่มเติมได้ใช่ไหม
ก็มาฉีดไขมันได้ครับก็มาฉีดไขมันตรงขอบอ่ะก็คือเทคนิคไฮบริดเนี่ยนะครับก็ค่อยมาฉีดทีหลังก็ได้นะครับ
อืม อ่า อ่าสำหรับวันนี้คิดว่าน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับงานแก้แบบมากมายแล้วก็รู้สึกว่า detail มันสำคัญเนาะการที่เราจะเสริมหน้าอกครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าโห walk in เข้าไปปุ๊บอยากทำเลือกแบบนี้แบบนี้แล้วก็คือมันจะออกมาเหมาะกับเรามากที่สุดเนาะงั้นมีอะไรอยากจะฝากไหมคะเพื่อนๆที่กำลังชมไลฟ์อยู่
ใช่ค่ะ เราว่าแพทย์สำคัญที่สุดเลยค่ะ
อืม
เหมือนแบบยังไงก็ตามคนที่ทำให้เราจริงๆมันสำคัญมากๆเลยเขา จริงๆความสวยงามแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบสไตล์ทรงสูงทรงใหญ่มากหรืออะไรเงี้ยแต่เราชอบสไตล์ที่เนี่ยค่ะมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ทุกคนที่ทำออกมามันเป็นธรรมชาติจริงๆมันคล้อยสวย aesthetic หรือความงามที่คุณหมอมองเขาจะมองตรงกับเราจริงๆเราว่าแพทย์สำคัญมากความ professional แล้วก็ที่บอกว่าเป็นศัลยแพทย์โดยตรงอย่างเงี้ยมันทำให้เรามั่นใจขึ้นประมาณ 200% ค่ะในการฝากชีวิตไว้กับเขาเพราะมันน่ากลัวจริงๆนะคะหมายถึงว่าในการทำผ่าตัดใหญ่
อ่า ค่ะ ค่ะก็จริงๆของเอาเหมือนเอกเลยจริงๆอย่างแรกเลยคือสำคัญที่สุดคือต้องเลือกแพทย์เพราะว่าถ้าเราจะมองแต่ข้างหน้าคลินิกหรือว่า โปรโมชั่นหรือว่า แผ่นใบปลิวหรือว่าโฆษณาที่สวยงามอันเนี้ยมันเป็นแค่ด่านหน้าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่
อืม ที่แพทย์
แพทย์เทคนิคแล้วก็ห้องค่ะห้องผ่าตัดความปลอดภัยเพราะจริงๆพวกเราเหมือนฝากชีวิตการผ่าตัดใหญ่
อืม
ไว้กับตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
จริงๆอยากถ้าสมมติมีใครสนใจหนูว่าต้องอยากต้องศึกษาเรื่องของคนที่จะทำให้เราอะค่ะ
อืม
แล้วก็มันการทำหน้าอกเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะเป็นศาสตร์แล้วก็ศิลป์
ศิลปะ
ต้องมีทั้งเทคนิคแล้วก็มีศิลปะของความงามด้วยค่ะไม่ใช่ว่าโปะเข้าไปทำสวยจริงโปะเข้าไปถูกต้องเทคนิคแต่มันไม่มีความงามในตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ
ในการใช่ เออ เพราะเราสองคนเจอมาแล้ว
สำหรับเรา สองใช่ของเราเป็น artist ด้วยเรารู้สึกว่ามันคือศาสตร์และศิลป์จริงๆจ่ายเงินแล้วจะต้องได้สิ่งที่ถูกใจที่สุดเพราะฉะนั้นเสียเวลากับการหาข้อมูล
อืม ที่ใช่
แล้วก็หาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะอย่าหลงเชื่อคำโฆษณาหรือคำคอมเมนต์จริงๆพวกนี้มันเป็นแบบบางทีมันใสๆจางๆกันมาได้ค่ะจริงๆเราต้องลงลึก detail มากเลยเพราะเงินที่เราเสียไปกับสุขภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
ความปลอดภัย
คุณหมออยากฝากอะไรก่อนจะปิดไลฟ์ไหม
โอ้โหพูดไปหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> พูดไปหมดแล้วก็คือเลือกหมอนั่นแหละครับก็เลือกเป็นศัลยแพทย์เฉพาะทางแล้วก็ดูประสบการณ์ของเขาด้วยดูเคสหลุดอย่างเงี้ยด้วยดูขอดูรูปก่อนหลังเพื่อความมั่นใจได้เนาะเพราะว่าถ้าหลายๆที่ดูรูปก่อนหลังไปสัก10-20 คนเนี่ยแล้วมันแบบ มันอาจจะเห็นโป๊ะอะไรบางอย่างที่แบบ ที่เขาไม่ได้โฆษณาไปดูรีวิวเคสจริงๆหรือว่าเคสหลุดที่คนไข้จริงๆมารีวิวเนี่ยก็อาจจะเห็น ตำหนิหรือปัญหาที่หมอเขาทำก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าดูแต่แบบว่ารีวิวสวยๆสัก 2-3 คนมีพริตตี้หน้าตาดีมาอย่างนั้นฮะแล้วก็ต้อง เช็คลงไปให้ละเอียดด้วยว่าเคสอื่นๆล่ะเป็นยังไง
อืม
ดีหมดทุกเคสจริงหรือเปล่าเนาะแล้วก็หมอทำสไตล์ไหน เพราะบางคนก็จะเน้นว่า
อืม
กลมๆทรงแบบพริตตี้ทรงที่ใช้ไซส์ใหญ่ๆอย่างเดียวเนาะแต่ว่าถ้า Dreamclinicth จริงแล้วทำได้หมดแต่ว่าหมอชอบแนวที่เหมือนจริงอ่ะเหมือนทำแล้วมันไม่ใช่แค่ว่า
ธรรมชาติหน่อย
ไม่ใช่แค่มีก้อนที่ใส่เข้าไปในหน้าอกอ่ะแต่ว่ามันต้องทำให้ มันนิ่มทรงต้องดีตำแหน่งต้องถูกต้องปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้นานๆนะครับปลอดภัยเรื่องการดมยาสลบเนี่ยก็สำคัญเรื่องวิสัญญีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใครที่เป็นเคสเสริมใหม่อยากเสริมอยากคุยปรึกษาปัญหางานแก้อย่างเงี้ยก็ลงนัดกันได้ลองมาเข้ามา consult ปรึกษากันก่อนได้เพราะว่าถ้าทำได้คุณหมอก็จะแนะนำว่าโอเคทำได้เนาะ
คือจะบอกว่าทำได้แค่ไหน
อืม
ทำแล้วผลมันจะเป็นยังไงอ่ะไม่มีใครแบบจะได้ 100% ไปทั้งหมดหรอกครับ
อืม
อันนี้ต้องแบบทำใจไว้นิดนึงว่าแต่ละคนมีปัญหาทางร่างกายทางสรีระเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผลงานมันอาจจะไม่ได้แบบ
ทำใจไว้ ใช่
100% ไปหมดกับทุกซิลิโคนกับทุกไซส์เพราะฉะนั้นแต่ละซิลิโคนเนี่ยมันก็มีปัญหามันก็มีข้อเสียกับสำหรับร่างกายแต่ละอย่างอยู่เนาะเพราะฉะนั้น
ปลอดภัย
ถ้ามาปรึกษากันเนี่ยจะได้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาแหละตรงๆเลยว่าทำแล้วจะเป็นยังไงดีไม่ดีหรือยังเหลือปัญหาอะไรอยู่บ้างนะครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณเอกับคุณไอ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinic นะครับ Dreamclinic ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinic นะครับขอบคุณครับ